หมาก ปริญสุภารัตน์นะคะถือว่ามาสร้างความคึกคักให้กับการแข่งขันยูโดยุวชนเยาวชนชิงแชมป์เอเชียในปีนี้นะคะซึ่งหมากนั้นทำหน้าที่เป็นผู้ประชาสัมพันธ์การแข่งขันด้วยนอกจากนั้นหมากก็ยังเผยถึงอนาคตนะคะว่าปลายปีนี้อาจจะมีโอกาสกลับมาแข่งขันยูโดค่ะ มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมกับสมาคมกีฬายูโดแห่งประเทศไทยนะคะวันนี้ก็มอบวุฒิบัตรสายดำขั้นหนึ่งให้หมาก ปริญสุภารัตน์อดีตนักกีฬายูโดเยาวชนทีมชาติพร้อมกับรับหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์ประชาสัมพันธ์การแข่งขันยูโดยุวชนเยาวชนชิงแชมป์เอเชียซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสอง ตุลาคมนี้ที่มหาวิทยาลัยรังสิตด้วยค่ะ หมาก ปริญนั้นเปิดเผยว่าเล่นกีฬายูโดมาตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองที่โรงเรียนอัสสัมชัญลำปางทั้งนี้ก็เป็นการเรียนไว้เพื่อป้องกันตัวแต่ครูฝึกเห็นแววจึงให้ลงแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติในน้ำหนักพิกัด เจ็ดสิบสาม กิโลกรัมและคว้าเหรียญทองได้ในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่จังหวัดลำปางในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปัจจุบันนั้นเป็นนักแสดงค่ะคงจะไปแข่งขันประเภทต่อสู้อีกไม่ได้แต่ล่าสุดก็จะมีการแข่งขันประเภทท่าทุ่มมาตรฐานคล้ายกับการแข่งขันท่ารำของกีฬาเทควันโดนะคะซึ่งเรียกกันว่าภูมิเซ่นั่นเองและหากฝึกซ้อมดีๆก็อาจจะมีโอกาสลงแข่งขันยูโดชิงแชมป์เอเชียในประเภทท่าทุ่มมาตรฐานซึ่งไทยเตรียมจะเป็นเจ้าภาพในเดือนธันวาคมค่ะ
ก็ก็คือปกติกีฬายูโดนะครับก็เป็นการแข่งการรันการ หาจังหวะเข้าทุ่มแต่ว่าท่าทุ่มมาตรฐานเนี่ยคือไม่ต้องหาจังหวะแต่ว่า ท่าต้องสวยท่าต้องเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยครับผมอืมซึ่งไม่มีความอันตรายอะไร ใช่ใช่ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีความอันตรายอะไรนะถ้าถ้าเราฝึกซ้อมดีๆขยันอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปแข่งปุ๊บมันก็ได้อยู่แล้ว เดือนธันวานี้ครับต้องก็ต้องถามอาจารย์อีกทีครับผมว่าพอไหวไหมแต่ว่าตัวส่วนตัวเนี่ยสนใจสนใจสนใจทั้งสามคนเลย
สำหรับการแข่งขันยูโดยุวชนเยาวชนชิงแชมป์เอเชียนะคะทางสมาคมยูโดแห่งประเทศไทยตั้งเป้าติดหนึ่งในสามของเอเชียในประเภทยุวชนซึ่งใช้นักกีฬาจากสถาบันการพละศึกษาทั่วประเทศคาดว่ารายการนี้จะมีนักกีฬาและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกว่า หนึ่งพันสองร้อย คนจาก สามสิบ ประเทศค่ะ นี่แค่การแถลงข่าวนะคะนักข่าวแฟนคลับยังมากขนาดนี้ถ้าหมาก ปริญลงแข่งขันยูโดปลายปีนี้สนามแตกอย่างแน่นอนนะคะ